ไปนะครับกำดูในอุโบสถวิธี ข้อที่67นะครับ
เออ
ภิกษุรูปใดนัดหมายกับมาตุคามแล้ว
ที่เธอใด
พึงดำเนินไปยังหนทางเส้นเดียวกัน โดยที่สุดแค่ชั่วระยะหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งต้องอาบัติปาจิตตีครับนี่นะ เพราะอย่างนี้เนี่ยคำอธิบายก็เหมือนกับในของภิกษุณีนะครับที่เราเคยเรียนผ่านมานะชักชวนภิกษุณีเดินทางไกลใช่ไหมเนี่ยอาจารย์แปลชัดเจนเลยนะรูปแบบนัดหมายนะครับ
อืม
มีการนัดหมายนั่นแน่กับผู้หญิงนะ และก็เดินทางไปร่วมกันนะครับถ้าอธิบายว่านัดหมายเนี่ยเป็นยังไงก็ชวนกันอย่างนี้นะ ไปกันเถิดน้องหญิง <laughs> ไปกันเถิดพระคุณเจ้า
ไปได้ ไปได้
ไปกัน อะไรนะไปกันเถิดพระคุณเจ้านะครับ ไปด้วยกันสิพระคุณเจ้านะนี่ครับ ลักษณะนี้นะมีการชักชวนทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่าย ถ้ารับคำเฉยๆมันเรียกว่าชักชวนใช่ไหม นั่นผู้หญิงเขาชวนว่าไปกันนะพระคุณเจ้า <laughs> เราไปด้วยกันเถิดพระคุณเราไปด้วยกันเถิดพระคุณเจ้า อ๋อได้โย
ไปไปไป
ไปก็ไป คำนี้มันไปรับคำเฉยๆใช่ไหมครับ
ได้สิ
ครับ เอาการชวนนะการชักชวนด้วยกันนะครับทั้งสองฝ่ายถึงจะเป็นปาจิตตี ถ้าภิกษุชวนฝ่ายเดียวก็เป็นอาบัติทุกกฎนะครับ ถ้าผู้หญิงชวนฝ่ายเดียวแล้วไม่ได้ชวนต่อนี่ก็ไม่ต้องอาบัติเลยนะ
ต้องไป
นี่ครับต้องชวนด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทีนี้ ชวนแล้วเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ เดินทางไปนะ สิ้นระยะบ้านหนึ่งเข้าเขตหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมต้องแบบปาจิตตีคำอธิบายก็เหมือนข้อก่อนนะครับ ทีนี้สถานที่ที่ชวนแล้วไม่ต้องอาบัติคือในวัด ถ้าเราชวนผู้หญิงเดินทางไกลด้วยกันในวัดนะไม่ต้องอาบัติ ธรรมดามันเริ่มต้องอาบัติตั้งแต่ชวนแล้วนะครับพอชวนปุ๊บก็ต้องอาบัติทุกกฎใช่ไหม แต่นี่ถ้าชวนในวัดอาจจะไม่ต้องอาบัติทุกกฎเพราะการชวนแต่เวลาเดินทางไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่พ้นอาบัติปาจิตตีนะครับต้องอาบัติอยู่ดีนะ
อืม
พอไปชวนไว้แล้ว
ขอจากอาจารย์ครับ
ครับ ข้ามเด็ก
คือชวนในที่นี้ถ้าเกิดชวนอยู่ในวัดไม่ต้องอาบัติใช่ไหม
ครับใช่
นั่นแปลว่าเราต้องออกนอกวัดก่อนแล้วก็ไปชวน
ไม่ใช่ ไม่ต้องอาบัติทุกกฎเฉยๆนะครับ
ต้องอาบัติ
แต่เวลาไปด้วยกันนะต้องอาบัติปาจิตตีอยู่แล้ว ปาจิตตีไม่พ้นหรอกนะครับ
อืม
อันนี้บอกว่าไม่ต้องอาบัติคือไม่ต้องเพราะการชวนเฉยๆ
อืม
แต่เพราะการเดินทางไปด้วยกันต้องแบบปาจิตตีอยู่ดีนะครับ
ชวนในวัดก็ต้องทุกคนเหมือนกัน
ไม่ต้องทุกกฎแต่ว่าเวลาเดินทางไปด้วยกันต้องไปอยู่ดี ไอ้ตรงนี้นะหมายถึงชักชวนภิกษุณีเดินทางไกลนะครับชักชวนผู้หญิงนะเดินทางไกล
อืม
เราจะว่าเดินทางไกลนะ ไม่ใช่ล่อวัดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคำว่าไกลเอาแค่ไหนขนาดว่าเข้าเขตหมู่บ้านแรกยังไม่เอาเลย ใช่ไหมครับ
ครับ
เช่นวัดเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นเขตของหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหม
เขาตะเกียบ
บ้านเขาตะเกียบใช่ไหมครับเนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆตามไปที่ยังไม่เลยเขตเขาตะเกียบเราก็ยังไม่ต้องอาบัติ
เออ
เลยเขตไปแล้วนะแต่ยังไม่เข้าเขตหมู่บ้านอื่นเราก็ยังไม่ต้องไปอยู่ดีเลย
เออ
มันต้องเข้าไปเขตหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
เขาตะเกียบ
อาจจะไปหมู่บ้านอะไร
ไปถึงบ้านทับตายนะจึงต้องระวัง
ครับก็เข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งครับทีนี้ก้าวแรกเท้าแรกใช่ไหม
เออ
ที่จะเข้าไปสู่เขตหมู่บ้านเข้าทุกกฎ
เออ
ก้าวที่สองเข้าไปตีนี่ครับตอนที่ชวนก่อนนั่นก็เป็นทุกกฎก่อนแล้วนะแต่บอกว่าถ้าเป็นการชวนในกัปปิยภูมิ คือชวนในสำนักภิกษุณีชวนในวัดชวนในโรงฉันกลางหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ชวนในสำนักนิรถีนะครับไม่ต้องทุกกฎเพราะการชวน
ตรงอะไร
แต่ต้องปาจิตตีเหมือนเดิม
ไป
เพราะการเดินทางกันร่วมกัน นี่นะครับถ้าเราจะเลี่ยงสมมุติว่า ในวัดมันดันชวนไปแล้วใช่ไหมเราจะใช้หัวหาไม่ถูกไม่รู้แหละก็ชวนไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องบัตรทุกกฎเพราะชวนในวัดใช่ไหม
เออ
ทีนี้เราจะแก้ยังไงเวลาจะไปจริงๆนะแล้วก็ไปให้คลาดเคลื่อนเวลานั่นหมายครับ
อ่า
คลาดเคลื่อนเวลานั่นหมาย
วันแรกเขานัดว่าเที่ยง
ครับ
แล้วก็ไปเที่ยง10 นาที
ใช่เที่ยง20เที่ยงครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่เที่ยงตรง
ครับ โยมก็ว่าพระองค์นี้อึดอัดยืดยาว โอ้
ครับ นั่นนะเราก็ไม่ตรงเวลานะครับ
โอ้ ศึกษาละเอียดเนี่ยว่าไปยังไงเนี่ย
โดนของว่าทั้งคืนทั้งวัน
ก็ผิดนั่นหมายเนี่ยก็ไม่ต้องอาบัติก็ไม่ต้องทุกกฎใช่ไหมเพราะชุนในว่าแล้วก็ไม่ต้องไปอีกตีเพราะเราผิดนั่นหมาย
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ตรงเวลางั้นนะ
อืม
เนี่ยเราจะได้มีวิธีหลีกเลี่ยงนะครับไม่ต้องอาบัตินะอันนี้ ในป่าไม่มีบ้านอะไรก็เอาทุกๆระยะกึ่งโยชน์ใช่ไหมครับอันนี้ นะครับอันนี้แค่นี้นะ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงว่า
ดีต่อ
จะมีผู้หญิงอีก3ประเภทนะครับ ภิกษุณีนะครับ ที่บวชจากภิกษุณีสงฆ์ฝ่ายเดียวอันนี้ไม่มีแล้วนะสิกขามนาสามเณรีนี่มีคำอธิบายเหมือนกันนะครับสองข้อข้อผู้หญิงในสิกขาบทนี้ด้วยนะครับสิกขาบทนี้ด้วยที่ต้องบัญอย่างนี้แต่ว่าผู้หญิง3ประเภทนะครับที่ว่านะเขาจะได้สมัยนะที่พระสามารถจะเดินทางไปเข้าได้ สมัยที่อะไร สมัยที่ไปด้วยหมู่เกวียนอย่างนี้นะครับ
สมัยที่ไปด้วยหมู่เกวียนสมัยที่มีอันตราย
เนี่ยเขาว่าอย่างนี้อะไรที่มีภัยพ่อหน้าหวาดระแวงนะครับใครจำภาษาบาลีได้ นะยาที่ของภิกษุณีนะ โยปนะภิกขุใช่ไหม สัตถิงสังวิทาโยปนะภิกขุภิกขุนิยาสัตถิงสังวิทายะเอกัตถนมคังปฏิปเชยะ
อันต
อันตมโสคามันตรัมปิอัญญตระสมยาปายติยังตัฏฐายสมโยสัทธะคัมมนิโยโหติมะโคสาสังกะสัมมโต
สาสังสัมมโต สัพปติ
สัพปติพโยอายัมตัฏฐะสมโยนั่นนะครับหนทางที่ต้องไปกับพวกเกวียนใช่ไหม
ยัง
และก็มีอันตรายหน้าหวาดระแวงมีอันตรายภัยเฉพาะหน้าครับอันนั้นก็สามารถไปกับพวกภิกษุณีสิกขามานาสามเณรีเนี่ยได้นะ แต่ว่าถ้ากับผู้หญิงนี่ไม่มีสมัยนะครับ
อืม
สมัยนี้ก็ไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะครับนอกจากว่ามีอันตรายกับตัวพระเองนะ
อืม
อันตรายต่อชีวิตและพรหมจรรย์อย่างนี้นะครับ
ครับ
มันจำเป็นต้องไปด้วยกันแหละนะตอนนั้นนะเพื่อเอาตัวรอดนะครับอย่างนั้นไม่เป็นไร อันนี้ได้นะอธิบายคร่าวๆ
ปริญญา
ตรงเรามาดูต้นบัญญัติ
หน้า710อาจารย์
710เรื่องภิกษุรูปหนึ่งนะครับโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินทางไปสู่พระนครสาวัตถีในโกศลชนบทเดินทางไปตามประตูทางประตูบ้านแห่งหนึ่งนะครับสตรีผู้หนึ่งทะเลาะกับสามีแล้วเดินออกจากบ้านไป พบภิกษุรูปนั้นแล้วได้ถามว่าพระคุณเจ้าจะไปไหนขอรับภิกษุนั้นตอบว่าฉันจะไปสู่พระนครสาวัตถีเจ้าสตรีนั้นขอร้องว่าดิฉันจะไปกับพระคุณเจ้าด้วย
อ่า
ครับเนี่ยจะไปด้วยนะ
ได้
อันนี้นะภิกษุนั้นกล่าวรับรองว่าไปเถอะเจ้า ขณะนั้นสามีของสตรีนั้นออกจากบ้านแล้ว
อ่า
ถามคนทั้งหลายว่าพวกท่านเห็นสตรีมีรูปร่างอย่างนี้บ้างไหม ตอนแรกทะเลาะกับเมียใช่ไหม
ครับ
ทีเมียก็เดินหนีครับเดินหนีมาเจอพระก็ขอไปกับพระด้วย สามีก็มาตามว่าทีนี้นะ ไม่เห็นเมียตัวเองก็เลยถามคนแถวนั้นนะครับ ว่าเห็นผู้หญิงลักษณะนี้บ้างไหมนะ คนทั้งหลายก็ตอบว่าสตรีมีรูปร่างเช่นว่านั้นเดินไปกับพระนะครับนี่นะไปกับพระนะเขาบอกงี้นะครับในทันทีเขาได้ติดตามไป
นั่นไปกับพระ
จับภิกษุนั้นทุบตีแล้วปล่อยไปนะครับไม่ฟังอะไรเลยนะรีบจ้ำเดินติดตามไปเลยนะครับแล้วก็จับผ้ามาทุบตีเลยนะโอ้ยยังไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยนะครับกล้าทำร้ายพระนะ ภิกษุนั้นนั่งพ้อตนเองอยู่ณโคนต้นไม้แห่งหนึ่งนะครับโดนต่อยโดนตีใช่ไหมก็นั่งตัดพ้อต่อว่าตัวเองนะโอ้ยอย่างเงี้ยไม่น่าเลยเนี่ยไม่น่าจะเอาใช่ไหมให้ผู้หญิงมาด้วยเลยนะ
เอ้ยตีทำไมไม่ว่า
อย่างนี้นะครับ
มีสองเรื่องนะที่ว่าโดนตีเนี่ย
ครับ
อีกอันนึงที่ไปบิณฑบาตแล้วก็ไปเจอ ที่ผู้หญิงเขาแก้ผ้าแล้วก็เดินออกมา
อ๋อ
โอ้แล้วก็
อ๋อใช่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 
พอดีเลยก็มาเจอ
ครับครับครับ
พระ
ครับ
ที่สองเรื่อง
ครับใช่ใช่ บุรุษนั้นได้จึงสตรีนั้นได้กล่าวกับบุรุษผู้สามีว่านายพระรูปนั้นไม่ได้พาดิฉันไปดิฉันต่างหากไปกับท่านเนี่ยพระรูปนั้นไม่ใช่เป็นตัวการนายจงไปขอขมาโทษท่านเสียบุรุษนั้นได้ขอขมาภิกษุนั้นในทันใดนั่นแหละนะครับ เนี่ยเขาก็เลยสำนึกผิดนะขอขมานะครับ
สวนกันเลย
ครั้นภิกษุนั้นไปถึงพระนครสาวัตถีแล้วได้เล่าเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษต่างก็เพ่งติเตียนพัฒนาว่าไฉนภิกษุจึงได้ชักชวนแล้วเดินทางไกลสายเดียวกันกับมาตุคามเล่านะครับ เราดูลักษณะไม่เห็นว่าท่านจะชวนอะไรเลยนะ ผู้หญิงมาขอไปด้วยกับท่านใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าไปเถอะจ้ะ นี่นะ หรือว่าคำนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่นะ เอาไปเถอะโยม แต่ว่าในคำอธิบายน่าจะอธิบายชั้นลักษณะชวนเป็นยังไง มันจะมีเราไปกันเถอะลักษณะนี้พระพุทธองค์ก็ทรงสอบถามทรงติเตียนแล้วก็มีสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับ ในสิกขาบทนี้เอาผู้หญิงที่เป็นมนุษย์นะครับรู้เดียงสานะ ไม่ใช่หญิงยักษ์ไม่ใช่หญิงเปรตไม่ใช่ดิฉันตูมี เป็นสตรีผู้รู้เดียงสานะครับสามารถทราบซึ้งถ้อยคำเป็นสุภาษิตทุภาษิตวาจาช่วยอย่างสุภาพได้ เอาประมาณนี้นะครับเนี่ยคำว่าชักชวนแล้วนะใส่ใจให้ดี ชักชวนว่าเราไปกันเถอะจ้ะ เนี่ยมีคำอย่างนี้นะครับเราไปกันเถอะค่ะนะครับเราไปกันเถอะพระคุณเจ้า เราไปกันเถอะน้องหญิง เราไปกันวันนี้ไปกันพรุ่งนี้หรือไปกันมะรืนนี้ดังนี้เป็นต้นต้องอาบัติทุกกฎนะครับนี่ใช่ไหม ต้องอาบัติทุกกฎเพราะการชวนนะครับมีเราไปกันหรือว่าไปกันเถิดอย่างนี้นะครับไม่ได้นะไอ้เพราะไปกันเถิดก็แสดงว่าเป็นการชวนใช่ไหมนะครับเราไปด้วยกันหรือว่าไปกันเถอะโยไปกันเถอะนี่ ไม่ได้นะ
เอาไปเถอะ
ครับ เนี่ยมันไปกันพรุ่งนี้หรือไปกันมะรืนนี้นะครับไม่ได้
ไปจากวันนี้
ครับ
เป็นอาบัติทุกกฎเฉพาะคำนี้นะ
ที่ความเกี่ยวกับการชวนนะการชวนทั้งหลายนี้ไม่ได้เลยนะครับจะใช้เลี่ยงยังไงที่จะไม่เป็นการชวนอย่างที่ผมบอกว่าบอกความประสงค์เฉยๆนั่นนะ เราจะไปไหนแล้วก็ต้องการยังไปส่งใช่ไหม ในสำนักเนี่ยแต่ว่าสำนักคนขับรถก็เป็นผู้ชายนะครับ
คือปลอดภัย
ใช่ไหม ครับแต่บางทีโยมผู้หญิงก็ไปด้วยนะแล้วก็บอกความประสงค์เฉยๆใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหา นะครับ
โยมจะไปโรงพยาบาล
นั่น
โยมจะไปหาหมอเว้น
ครับ
โยมจะไปหาหมอฟัน
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ชวนหรอกนะอ้าวเราไปกันเถอะไม่ค่อยจะมีหรอกใช่ไหมครับเราบอกแต่ว่าเราจะไปนั่นไปนี่ไปหาหมอใช่ไหมครับไปโรงพยาบาลไปอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกแค่นี้นะ มันก็ไม่ต้องอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องระวังให้ดีก็แล้วกันนะเกิดมันพลาด ฟังอะไรไปนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นติกาไปที่คำที่มาเหมือนกันนะขณะว่าอะไรนะชักชวนเดินทางไกลสายเดียวกับหญิงยักษ์หญิงเปรตนะครับนี่ก็ยังต้องบัตทุกกฏนะไม่ได้เลย ถ้าเกิด <laughs> กล้าจะไปชวนหญิงยักษ์หญิงเปรตอย่างนี้นะครับแม้ชักชวนกระเทยเดินทางไกลเนี่ยก็ยังต้องบัตทุกกฏนะครับไม่ได้นะกระเทยนี่ก็ไม่ได้อันตรายเหมือนกัน นะครับชักชวนเดรัจฉานนะครับตัวเมียที่ว่าแปลงกายเป็นมนุษย์ได้นะ โดยที่สุดแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งคนก็ต้องบัตทุกกฏนะครับคนนี้ก็เป็นติกาไปตีนะเป็นผู้หญิงนะครับจะเข้าใจสงสัยสำคัญผิดนะชักชวนแล้วก็เดินทางไปด้วยการสิ้นระยะบ้านหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบัตรไปตีเท่านั้นเป็นติกานะครับไม่เหมือนข้อนั้นข้อนั้นต้องรู้ทั้งรู้ใช่ไหมเมื่อกี้นะแต่นี่ไม่เกี่ยวครับขอให้เป็นผู้หญิงก็แล้วกันนะต้องบัตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าสงสัยต้องบัตรทุกกฏ แต่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมนี่ก็ไม่ต้องอาบัตินะครับ ภิกษุไม่ได้ชักชวนกันไปนะ ผู้หญิงชวนฝ่ายเดียวนะครับเราไม่ได้ชวน ไม่ต้องอาบัติหรือว่าไม่มีใครชวนใครนะบอกความประสงค์เฉยๆแล้วเขาก็พาไปอันนี้ก็ไม่ต้องอาบัตินะครับมาตุคามชักชวนภิกษุไม่ได้ชักชวนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ภิกษุไปผิดวันผิดเวลานะครับ นี่นะ มีอันตรายไปได้นะครับภิกษุวิกลจริตภิกษุอธิกรรมิกะไม่ต้องอาบัติแลนะครับ ท่านไม่อธิบายเยอะคำอธิบายเหมือนกันนะ ข้อนี้เป็นอะไรล่ะ สมุฏฐานก็เป็นเรียกว่าอัฏฐานสมุฏฐานนะครับเกิดทางกายกายวาจากายจิตกายวาจาจิตนะครับ ไอ้จิตเนี่ยจะมีไม่มีไม่เอี่ยวใช่ไหมขอให้เป็นผู้หญิงก็แล้วกันรู้ไม่รู้ต้องนั้นชวนด้วยกายแล้วก็ไปด้วยกายก็ได้ใช่ไหมครับแค่กายอย่างเดียว หรือว่าชวนด้วยวาจาไปด้วยกายใช่ไหมครับก็ได้กายกายวาจาถ้ามีจิตก็กายจิตกายวาจาจิตนะครับ อย่างนี้นะนี่ได้นะครับก็มาอ่านคำอธิบายในการขาสักหน่อยนะ ท่านก็สรุปให้แล้วนะครับไม่มีอะไร หน้า232นะครับ ข้อเลข7ข้างล่างนะ การอธิบายสังวิธานสิกขาบทในสิกขาบทที่7สิกขาบทนี้พระมีพระภาคเจ้าทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะครับหรือแปลว่าภิกษุบางรูปก็ได้นะครับในเมืองสาวัตถีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการชักชวนร่วมเดินทางไกลไปเส้นเดียวนะครับไปเส้นทางเดียวกับมาตุคาม ใจความที่เหลือในสิกขาบทนี้พึงทราบโดยในเดียวกันกับที่ได้กล่าวไว้แล้วในสิกขาบทที่ว่าด้วยการชักชวนเดินทางไปกับภิกษุณีแลนะครับ
ก็ในสิกขาบทที่ก่อนหน้านี้
ครับ นั่นนะครับก่อนตั้งนานนะท่านอธิบายโดยละเอียดในภิกษุณีนู่นนะครับจบการอธิบายสังวิธานสิกขาบทจบนะครับ ไม่มีอะไรนะ
อาจารย์
ครับ
กระเทยที่นี้หมายถึงกระเทยสามจำพวกที่บวชไม่ได้
ครับครับใช่ครับ
ในทุกสิกขาบทเลย
ครับใช่ครับ ต่อไปนะครับ แล้วข้อต่อไปน่าสนใจนะเกี่ยวกับภิกษุอริ t ะนะครับพระอริ t ะ พระรูปนี้ข้าม
ข้อ
ขออีกนิดนึง
เด็ก
68
ขออีกนิดนึง
ครับ
อย่างเช่นเดินไปแล้วเช่นพลาดไปแล้ว
นะ
ครับ
ชวนไปแล้วแล้วก็เดินไปแล้วเป็นอาบัติปาจิตตีแล้วแต่พอดีมีภิกษุไปด้วยก็นึกขึ้นได้เป็นอาบัติแล้วก็ปลงอาบัติตอนนั้นแล้วก็เดินต่อไปเนี่ยจะเป็นอาบัติต่อไปหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ อ๋อตรงไปแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ยังเดินไปด้วยกันต่อนะครับ
แสดง เดินไปด้วยกันต่อ
อ๋ออย่างนี้ไม่ได้ครับเด็ก
ไม่ได้
เพราะมาจากการที่เราชวนตอนแรกนะครับเขาถึงไปด้วยกับเราครับนี่นะ ก็ต้องบอกแยกทางกันนะมั้งเหมือนที่ว่าภิกษุกับภิกษุณีมาเจอกันใช่ไหมแล้วก็ต้องบอกแยกทางกันนั่นแหละ <laughs> ครับ เพราะว่าถึงเราปองอาบัติแล้วแต่การที่ไปด้วยกันตอนนั้นน่ะ ก็มาจากว่าเราชวนเขาตอนแรกใช่ไหมครับถึงไปด้วยกันนะครับ ครับ
แต่ถ้าบอกเขาว่าอ๋อเมื่อกี้ชวนโยมมาเป็นความจริงก็ผิดวินัยอะไรแบบนี้อธิบายวินัยเขาฟัง
ครับครับ
รับรองวินัยแล้วก็เขาก็บอกว่าต่อไปก็แล้วแต่โยมนะ ก็ต่างคนต่างไป
ครับได้ครับได้ได้ครับ
ก็ได้ โยมก็เดินตามไปก็ยังได้
ครับไม่เกี่ยวแล้วแล้วก็บอกต่างไปเลยใช่ไหมครับ <laughs> ครับ